ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นิตยสารเก่งจริงงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 4 6 เลขชุด 2 ตัว 4 2 4 5 4 9 6 2 6 5 6 9 ชุด 3 ตัว 4 3 6 4 9 6 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่น 2 เข้าหลักหน่วยล่าง 8 เข้าหลักร้อยบน แม่ตะเคียนทองให้โชคงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน 1 2 4 8 เลขปักหลักร้อย 2 3 6 8 เลขปักหลักสิบ 1 4 5 9 เลขปักหลักหน่วย 3 5 6 0 เลขชุด 2 ตัวบน 4 3 4 5 4 6 4 9 4 0 เลขมงคลปักหลักล่าง 0 2 5 8 เลขปักหลักสิบ 0 2 5 8 เลขปักหลักหน่วย 3 4 6 7 เลขชุด 2 ตัวล่าง 0 3 2 3 5 3 7 3 8 3 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขปักหลักบนนะครับ มาไม่ตรงหลักแต่เข้าเป็น 3 ตัวโต๊ด คือ 780 เป็น 3 ตัวโต๊ดของ 807 ส่วนเลขปักหลักล่างนะครับ ก็เข้าเป็น 2 ตัวโต๊ดคือ 29 เข้าเป็นตัวกลับของ 92 ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 9 ชุด 2 ตัว 92 98 ชุด 3 ตัว 392 698 ล่างให้เด่น 1 ชุด 2 ตัว 31 61 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์